วันนี้ผมจะพามาชมกระบะรีโวแบรนด์หลักคันนี้เปิดราคาเพียง สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท จะสวยและเดิมแค่ไหนตามผมมาชมเลยครับ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมน้องแบงค์สมยงคาร์เซ็นเตอร์จังหวัดอุบลราชธานีนะครับผมวันนี้ผมก็มีกระบะแบรนด์หลักนะครับผมเป็นค่ายของโตโยต้านะครับผมคันนี้ผมลดให้ไปเลย สามหมื่น นะปกติผมขาย สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ไม่ขายนะครับผมราคานี้เอาโปราคาโปรโมชั่นเดือนเดือนสิงหาเดือนวันแม่นะครับผมผมเปิดราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม อ่าสำหรับคันนี้นะ ก็จะเป็นรถปี สองพันสิบห้า นะครับผมสำหรับคันนี้เป็น TOYOTA HILUX REVO สองจุดสี่ J ปี สองพันสิบหก นะครับผมผมเปิดราคาเพียง สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทฟรีดาวน์ผ่อนไปเลย เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับผมอ่าเดี๋ยวผมพามาชมความสวยรอบคันนะครับผม อ่าสำหรับคันนี้ข้างหน้าผมจะแต่งเป็นหน้าหล่อให้มาให้แล้วเรียบร้อยนะครับผมหรือหน้าล็อกโคนั่นเองอ่าไฟหน้าจะเป็นไฟหน้าฮาโลเจนนะครับผมมีไฟตัดหมอกมาให้ด้วย นี่สวยคือ ตกแต่งมาให้แล้วเรียบร้อยนะครับผมราคา สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท สำหรับคันนี้นะครับ อ่าลดไปเลย สามหมื่น แถมเงินกลับบ้านอีก หนึ่งแสน นะครับผมลูกค้าคนไหนสนใจจองเพียง เก้าสิบเก้า บาทนะครับผมอ่าคันนี้คันนี้ก็จะเป็นล้อกระทะนะครับผมขนาดยาง ขนาดยางอยู่ที่ สองศูนย์ห้าทับเจ็ดสิบ อาร์ สิบห้า นะครับผม โอเคครับด้านข้างก็จะมีสัญลักษณ์ว่า Hilux นะครับผมก็ไม่มีอะไร มากมายนะครับผมสำหรับรีโวก็สวยโดยรวมแล้วสวยครับ อ่าสำหรับภายในนะครับผม ภายในคันนี้ก็จะเป็นโทนสีดำหมดเลยนะครับ นี่ด้านข้างรถทุกคันที่ผมพารีวิวนะด้านข้าง ต้องสวยไม่มีรอยตัดต่อรอยอ่าเชื่อมมานะครับผมคือ ถ้ารถสภาพแบบนี้คือสันนิษฐานได้เลยนะครับผมว่ารถไม่เคยชนมาคว่ำมาแน่นอนครับ อ่าสำหรับคันนี้นะครับผมคันนี้ก็เป็นรถมือเดียวป้ายแดงนะครับผมนี่เป็นลำดับที่สองนะ นี่ ครับผมคือรถซื้อมานี่คือสวยงามมาก โอเคครับอ่าเดี๋ยวผมพามาชม ด้านหลังกันต่อนะครับผมด้านหลังก็จะเป็น ล้อขนาด สองศูนย์ห้าทับเจ็ดสิบ อาร์ สิบห้า เหมือนกันนะครับผมคือสวยงามมากเลยครับ แล้วก็ด้านหลังนะด้านหลังก็จะมีไฟเบรกจุดที่สามให้นะครับผม ก็จะเป็นไฟถอยก็จะเป็นไฟถอยไฟเลี้ยวไฟเบรก มีสัญลักษณ์ Toyota Hilux Revo นะครับผม โอเคครับเดี๋ยวผมพามาชมภายในห้องโดยสารกันครับอ่าสำหรับคันนี้นะครับผมด้านในก็จะเป็น เบาะ ผ้าสีดำนะผมดำตัดขาวนะครับผมอ่าข้างหลังก็จะเป็นเบาะหนังนะครับผมนี่ คือโดยรวมรถสวยงามมากนะครับผมคันนี้จะ มีแอร์แบ็กสามลูกนะครับผมพวงมาลัยคนขับใต้ หัวเข่าคนขับ อ่าข้างคนคนขับนะครับผมนี่ แล้วก็ อ่าเครื่องเสียงเล่น ซี ดี เอ็ม พี สาม เอฟ เอ็ม สาย อาร์ ยู เอส บี บลูทูธได้นะครับผมอ่าสามารถเชื่อมต่อโทรศัพท์โทรออกสายเข้าได้เลยนะครับผมแอร์เป็นระบบแอร์ manual เกียร์ห้า speed เป็นเกียร์ธรรมดานะครับผมโอเคครับภายในก็จะมีประมาณนี้ครับเดี๋ยวผมพามาชมภายในห้องเครื่องกันต่อครับอ่าเดี๋ยวผมพามาชมภายใน ห้องเครื่องกันนะครับผมแน่นอนครับรีโวฝากระโปรงค่อนข้างหนักนะครับผมหนักกว่าของแบรนด์อื่นนะ อ่าคือถ้าฝากระโปรงหนักนี่คือสันนิษฐานได้อีกหนึ่งอย่างว่าฝากระโปรงเดิมนะครับผมสำหรับคันนี้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ นะครับผมสี่สูบสิบหกวาล์วหนึ่งร้อยห้าสิบ ม้านะครับผมคือให้แรงม้ามาเยอะและที่สำคัญคันนี้คือเดิมทุกจุดเม็ดอาร์ คิว ซี อยู่ครบทุกจุดนะครับผมนี่ ดูได้เลยนะครับผมนี่ น็อตไม่เคยขยับนะครับผมฝั่งซ้ายผมนะต้องมีสัญลักษณ์คำว่าตัว R นะครับผมนี่รอยค้ำฝากระโปรงต้องมีนะครับผมนี่ฝั่งขวาต้องเป็นตัว L นะครับผมอ่าแผ่นเพจมอกอยู่ครบนะครับผม โอเคครับ อ่าผมขอย้ำรายละเอียดคันนี้อีกครั้งนะครับผมสำหรับคันนี้เป็น TOYOTA HILUX REVO สองจุดสี่ J ปี สองพันสิบหก นะครับผมผมขายเพียง สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทฟรีดาวน์ผ่อนไปเลย เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับผมของแถมที่ผมจะมีให้สำหรับรถคันนี้นะครับผมหนึ่งประกันภัยบนท้องถนนผมแถมให้หนึ่งปีเต็มสอง warranty เครื่องเกียร์ สามบริการช่วยเหลือฉุกเฉินบนท้องถนนไม่ว่าจะเป็นยางแบนน้ำมันหมดแบตหมดผมมีบริการรถสไลด์ออนทั่วประเทศไทยหนึ่งปีสี่ฟรีค่าจัดค่าโอนภาษีพรบลูกค้าไม่ต้องจ่ายนะครับผมผมขอเป็นคนจ่ายเองห้าส่งทั่วไทยออกได้ทั่วประเทศครับสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจสามารถติดต่อหาผมได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สอง ศูนย์ สอง สี่ เก้า ห้า เก้า ศูนย์ น้องแบงค์สมยงคาร์เซ็นเตอร์ครับ ก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับ